Mister Beast ไม่ได้แค่ทำคอนเทนต์สนุกๆ แต่เขากำลังสร้างอาณาจักรแห่งความสนใจ คุณรู้หรือไม่ว่าทุกคลิป ทุกแคมเปญของเขามีสูตรลับที่ใครก็เลียนแบบได้ยาก Mister Beast เข้าใจพลังของความใจบุญ เขาไม่ได้แค่แจกเงิน แต่เขาสร้างเรื่องราวที่ทำให้คนอยากดู อยากแชร์ และอยากเป็นส่วนหนึ่งของมัน ความจริงใจของเขาคืออาวุธลับที่แบรนด์ใหญ่ ๆ ยังต้องอิจฉา หนึ่ง. คุณค่าสำคัญกว่ายอดวิว สอง. ความจริงใจชนะทุกกลยุทธ์ สาม. การสร้าง Community คือขุมทรัพย์ที่แท้จริง ในยุค AI ที่ทุกอย่างปลอมได้ง่ายขึ้น ความจริงใจจะกลายเป็นสิ่งที่หายากและมีค่าที่สุด Mister Beast พิสูจน์แล้วว่า AI สร้างคอนเทนต์ได้ แต่ AI สร้างความเชื่อใจไม่ได้ คำถามคือ วันนี้แบรนด์ของคุณกำลังสร้างคุณค่า หรือแค่ยอดวิว คุณกำลังสร้าง Community หรือแค่ผู้ติดตาม ถ้าคุณยังตอบไม่ได้ คุณอาจกำลังพลาดโอกาสทองในยุค AI ไปอย่างน่าเสียดาย ถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้สูตรลับ การสร้างแบรนด์ที่ยั่งยืนในยุค AI ผมได้เตรียมเครื่องมือที่จำเป็นไว้ให้คุณแล้วที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์